โอเคนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Somtank นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกสคริปต์ map เขมรนะครับผมที่ผมต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าผมอ่านชื่อ map มันไม่ออกนะครับและก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมขอไลค์เหมือนเดิมนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจในการเขียนสคริปต์ด้วยเด้อโอเคพอทุกคน run สคริปต์ขึ้นมานะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีหมวดหมู่ผู้เล่นนะครับผมที่จะสามารถปรับ movement นะครับผมในการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นความเร็วการเดินนะครับผมสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะกด reset นะครับผมหรือว่าจะใส่แบบเป็นตัวเลขเองแบบพิมพ์ลงไปนะครับก็จะเป็นแบบ50อย่างนี้ก็ใส่ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพลังการกระโดดนะครับผมก็สามารถปรับได้อะไรแบบนี้นะครับเราปรับคู่กับความเร็วการเดินนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ก็จะโดดวิ่งเร็วแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกระโดดไม่จำกัดนะครับผมพอเราเปิดเราก็จะสามารถกระโดดได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่โดดแบบโอเวอร์เลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีหมวดหมู่การบินนะครับผมพอเรากดเปิดปุ๊บนี่เห็นไหมทุกคนมันจะบินได้แบบนี้แล้วก็สามารถปรับความเร็วได้ตรงนี้นะครับผมหรือจะใส่เป็นตัวเลขแบบนี้ลงไปก็ได้นะครับผมนะ นี่ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหมวดหมู่ในการเกียนนะครับผมนี่ก็จะมีเสกดาบคาตานะปิดป้ายทุกคนในเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็ดึงทุกคนในเซิร์ฟมานะครับผมโดยการดึงทุกคนในเซิร์ฟมานะครับผมพอเรากดนะมันก็จะดึงทุกคนในเซิร์ฟมาแบบนี้เลยนะครับผมโดยที่จะไม่ดึงคนที่ขับมอไซค์นะครับผมเพราะว่าบางทีดึงมาแล้วมัน bug นะครับ แล้วถ้าถามว่าเราดึงมาเพื่ออะไรเราจะดึงมาฆ่านั่นเองนะครับนะแต่ว่าเราต้องมีดาบก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวฟังก์ชันเสกดาบคาตานะนะครับผมมาพอเราเปิดใช่ไหมทุกคนนี่ เราก็จะได้ดาบคาตานะมาแบบนี้นะครับผมซึ่งดาบอันนี้ไม่ใช่ดาบ prop นะครับเป็นดาบที่ฟันแล้วคนตายจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองฟันคนนี้ให้ดูนะทุกคน นี่ไหมทุกคนมันตายจริงนะคือแบบเห็นกันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับไม่ใช่แบบ โอฝั่ง client นะครับนี่เอาดาบหายเฉย ปิดเปิดใหม่กันทุกคนนี่มันก็อาจจะแบบ ดาบมันอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับทุกคน เนี่ยทุกคน <laughs> มันตายจริงนะครับผมนี่เลเวล5,000นี่เดี๋ยวดูมันเกิดนี่ เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันเกิดแบบใหม่เลยนะคือมันตายนะผมทุกคน พอเราเปิดฟังก์ชันป้ายที่ปิดป้ายที่อยู่ในเซิร์ฟนะครับผมนะทุกคนที่ถือป้ายในเซิร์ฟนะครับผมย้ำนะทุกคนที่ถือป้ายในเซิร์ฟยกเว้นตัวเรานะป้ายมันจะใช้ไม่ได้หรือว่าแบบป้ายมันจะขึ้น error นะครับผมนะพอพิมพ์นะโอเคนะครับทุกคนสำหรับฟังก์ชันโปรก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะผมไม่คิดว่าตอนปิดคลิปผมจะกลายเป็นเปรตยืนหน้าวัดแบบนี้นะครับผมคือแอดมินมาเล่นผมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม